ครับวันนี้นะครับช่องพี่ชอนนะครับก็จะพามาดูอู่ซ่อมเชฟนะครับเป็นอู่ M&M นะครับอยู่ตรงสระกระเทียมนครปฐมนะครับสำหรับใครที่อยู่ไม่ไกลนะครับก็ผมแนะนำอู่นี้นะฮะ นะครับเป็นอีกอู่หนึ่งครับที่ซ่อมเชฟซาฟิร่านะครับได้แบบจบนะฮะแล้วก็เป็นอู่ดังอู่หนึ่งนะครับสำหรับ สมาชิกซาฟิร่านะครับที่อยู่ใน คลับใน Facebook นะครับก็จะรู้จักกันดีนะครับคือพี่วินัยนะ M&M นั่นเองนะครับอยู่ตรงสระกระเทียมนะครับ ตอนนี้เนี่ยคืออาการที่ผมจะไปทำนะครับก็ลบไฟฝั่งซ้ายสุดนะครับ ฝั่งซ้ายสุดก็คือสีแดงๆนะครับแล้วก็ไฟเครื่องยนต์เนี่ยก็เดี๋ยวจะลองลบดูด้วยนะครับว่าจะลบได้หรือไม่นะครับ นะฮะโอเคเดี๋ยวถึงก่อนแล้วผมจะถ่ายรูปบรรยากาศให้ดูนะครับว่าอู่เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวตอนนี้คือหน้าไปที่นครปฐมตัวเมืองนะครับตอนนี้ก็อยู่นครศรีแล้วออกจากสามพรานมาแล้วนะครับ ตรงไปตามทางเลยนะครับ
แม่เจ็บใช่ไหม
วิ่งเพชรเกษมไปเรื่อยๆนะครับจนเจอองค์พระปฐมเจดีย์นะครับแล้วก็วิ่งเส้นนอกนะครับคู่ขนานนะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับจน เจอ
แล้วใครทำกระเป๋าแม่หกอย่างนั้นน่ะ
ไอ แยกที่เข้าสระกระเทียมอยู่ซ้ายมือนะครับจะเป็นคลองชลประทานเอาละเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็แวะซื้อขนมไปฝากพี่วินัยนะครับเพราะว่าคุยกับพี่วินัยแล้วนะครับพี่ก็บอกว่าลบให้ฟรีไม่คิดตังค์นะครับเป็นบางอู่นี่ต้องมี300นะ200-300นะครับสำหรับการลบไฟลบโค้ดนะครับพี่เขาไม่คิดตังค์เลยครับผมก็ต้องซื้อของไปฝากเขานะฮะนี่เชฟคันนี้นะครับคือ เป้าหมายที่เราจะไปลบนะครับ ไปลุยครับเอาละครับเข้ามาเส้น เลียบคลองนะครับทางสระกระเทียมนะครับ ก็จะเจอกับ ซ้ายมือนะครับประมาณ กิโลกว่าๆนะครับจะเจออู่พี่วินัยเจอแล้วครับ เจอแล้วนี่ใครกินไอติมอยู่ นะเขาบอกใจดีนะครับ นี่นะครับเจอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลบไฟกันนะครับ สองอย่างนี้นะฮะจะลองลบดูก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอู่โดยรอบนะครับจริงๆไม่ใช่แค่ซาฟิร่านะครับเชฟทุกรุ่นนะครับแล้วก็ รถยุโรปนะครับก็รับทำนะครับ
ใหญ่เลยเนี่ย อันนี้เจ้าของเดิมใส่มา
<laughs> ได้มาสภาพนี้ครับพี่ใช่ นี่นะครับตอนนี้ก็ ปล่อยให้ ผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือหมอนะทำงานก่อนนะครับ ใช้เครื่องเทคทูลบนะครับ ก็จะลบไฟเจ้าตัว ด้านซ้ายสุดนะครับ ตอนนี้ไฟไอตัวนั้นหายไปแล้วครับไฟเครื่องยนต์ นะฮะ ว้าว นะครับตอนนี้ก็จะเหลือแต่ไฟด้านซ้ายนะครับ ก็ให้พี่วินัยลองกับทีมงานนะครับลองทำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวได้ผลอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ อันนี้ก็พี่ก็สอบถามกับพี่วินัยเพิ่มเติมนะครับเรื่อง วาล์วน้ำนะครับคือความร้อนของ 1.8 เนี่ยจะถูกล็อกไว้ให้เปิด อุณหภูมิที่ 92 นะครับแล้วก็ไม่สามารถให้เปิดเร็วกว่านี้ได้นะครับถ้าเป็นเครื่อง 2.2 เราจะสามารถเปลี่ยนวาล์วเป็นของ Nissan Big M นะครับเป็นวาล์ว 76.5 นะครับ คือความร้อนจะไม่ถึง 90 ได้นะครับแต่ว่าสำหรับ 1.8 เนี่ยจะถูกล็อกสเปคเอาไว้นะครับ ยังไงก็ เปิดที่ 92 นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ แล้วก็ผมก็ติดพัดลมเสริมตัวนี้นะครับ เพื่อให้ระบายความร้อนเวลาจอดติดอยู่เฉยๆนะครับแอร์จะได้เย็นเร็วขึ้นนะครับ นะฮะ อันนี้ก็พี่วินัยก็กำลังใช้เครื่อง Check to Scan
เอา ตะกั่วบัตรกีมาบัตรกีสายแอร์แบ็ก
สายดาตอนนี้ ดับหมดแล้วครับ อุ้ยเอาละผมนี่ตื่นเต้นมากช็อตออกมาแล้วนี่นะครับ ตรงไปทางนู้นนะครับก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับนะมองไปประมาณกิโลนึงนะครับ ก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วนะฮะเลี้ยวซ้ายไปก็ขาหมูบางหว้าแล้วนะครับนะฮะเลี้ยวขวาไปก็เป็นแยกไลแมนนะครับ นะฮะ นี่นะครับบรรยากาศของอู่นะครับ นะฮะ แล้วก็นายชอนก็อยู่ตรงนี้นะครับไม่ไกลครับอู่เข้ามาก็เนี่ย ก่อนถึงวงเวียนที่มีบัมเบิลบีเนี่ยทรานส์ฟอร์เมอร์เนี่ย นะครับ อู่สังเกตง่ายนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับจะมีรถเชฟเยอะๆนะครับ แล้วก็พี่วินัยใจดีมากๆนะครับแล้วก็ แหมผมประทับใจเลยนะครับเมื่อกี้ไฟดับสรุปไฟดับแล้วเมื่อกี้นะฮะหลังจากที่คุยกันนะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลมาในคลับนะครับไฟเขาบอกว่าไฟเครื่องยนต์ไม่สามารถดับได้นะครับถ้าเกิด ถูกถอด cat ออกไปนะครับสรุปแล้วเมื่อกี้พี่วินัยเช็คนะครับว่ารถคันนี้ ถูกถอด cat มานะครับซึ่งเจ้าของก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เขาก็ขายมาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะถึงว่าแสบตาแสบตานะครับ ก็เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่าหลังจาก ลบแล้วเรา มันจะขึ้นอีกหรือเปล่านะครับนะครับ สุดยอดเลย นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์พี่วินัยไว้นะครับด้านล่างตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่ จะเข้ามาใช้บริการนะครับก็โทรสอบถามคิวก่อนนะครับ ว่ามีคิวว่างหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามาเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับหลังจากที่ทำรถไฟแล้วนะครับ นี่นะครับ หลังจากลบแล้วนะฮะผมกำลังจะขับออกนะครับตอนนี้ก็พี่วินัยไม่คิดเงินสักบาทเดียวนะครับ นะฮะเพราะว่าสายไฟตรงใต้เบาะนะครับมันขาดนะครับก็เลยบัตรกรีให้นะครับให้น้องบัตรกรีให้นะฮะสำหรับตัวที่เป็นไฟแอร์แบ็กนะครับส่วนไฟเครื่องยนต์นะครับเราก็พี่เขาก็ดับได้ครับแต่คิดว่าใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะขึ้นอีกนะครับมันก็เป็นแบบนี้แหละครับมันจะเปราะมากครับเซ็นเซอร์ของซาฟิล่าพี่เขาก็แนะนำนะครับพี่แนะนำว่าให้เอา อะไรสติ๊กเกอร์อะไรก็ได้ครับสีดำๆมาติดทับไว้นะฮะ นะครับ โอเค ครับนี่นะครับบ๊ายบายอู่พี่วินัยครับ นี่นะฮะคือหน้าอู่นะครับตอนนี้เรา สรุปนะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ตอนนี้ไฟเครื่องไฟอะไรหายหมดแล้วนะฮะก็ มันมีความรู้สึกทางใจนะครับว่าแบบเฮ้ยรถแม่งแบบวิ่งดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวแล้วครับแค่แบบโจนะฮะก็ตอนนี้ก็ช้อน นะฮะที่ทำไปเพิ่มเติมมันก็มีกรอบตรงนี้นะครับตอนนี้ติดสติ๊กเกอร์ไว้นะครับแล้วก็เปลี่ยนจอตรงนี้นะฮะโอ้โหตอนนี้ก็พร้อมซาฟิล่าคันนี้นะครับพร้อมลุยนะสำหรับรถครอบครัวนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะก็ตำหนิก็จะมีพวกเบาะพวกอะไรเล็กน้อยนะครับ นะฮะอูชอนดีๆลูกดีๆลูก โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมบิ๊กชอรถบ้านนะครับต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับใครที่หาอู่ซ่อมเชฟนะครับ ซ่อมที่ไหนไม่จบนะฮะก็มาใช้บริการที่อู่พี่วินัยได้ครับ M&M Service นะครับอยู่ตรงสระกระเทียมนะครับ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ยกมือไหว้ด้วย
เอาละครับตอนนี้นะครับก็ ลบไฟเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ขับมาก็ปกติดีนะฮะวิ่งมาได้ 4-5 กิโลแล้วนะครับ